อะไรวะ
เฮ้ย มองอะไรเนี่ย
เอ้า
เห็นไหมเนี่ย9 ขั้น
เรื่องมึง
ถึงพระองค์มังสุมา สารฉบับแรกที่ส่งมานั้น มันเป็นการหยั่งน้ำพระทัยของท่าน ไอ้กษัตริย์หน้าโง่ อย่าหวังได้พบกับหลานสาวของเราเลยนามว่าทิราวัน ไม่ว่าชาตินี้หรือชาติหน้าแม้แต่ชายพระสิ้น ลงนามพ่อปู่มินทรา
ไอ้มินทรา
ฟาบาท
เอาครับ
อ่านจบสิ้นสารส่ง
มีอะไรหรือเปล่าพี่ค่ะ
องค์มังสุมา
ทรงได้โปรดใจเย็นก่อนพี่ค่ะ
มึงนั่นแหละ
ไอ้ช่วย
ระอาย คล้ายหน้าเสียงจริงกระไร
ดู
ไอ้ช่วยสงสัยว่าเป็นเพราะอะไรขอดูบ้างครับ
โอ้พ่อปู่มินทรา ดูถูกได้
ช่วย ทรงได้โปรด พระไทยเย็นก่อนพี่ค่ะฟาบาท
ไอ้หงายก็มาดูนะครับตอนนี้
กูจะไป อัดหัว ชั่ว จริง
มันช่างไง
นี่ครับไอ้หงายขอดูบ้าง
มีอะไรเพื่อน
และแล้วเฮ้ย
เฮ้ย อะไรอ่ะ
มาโช สทหารจะเตรียมกองทัพ วันนี้กูมังสมา จะเป็นแม่ทัพแห่งมามนาลี
พระองค์
ยกกองทัพเหยียบย่ำสุสานวินคร เพื่อไปตัดหัวพระปู่มินทราและจิราวันด้วยมือของเราเอง
พระโลหิต
ไป
ช้าก่อนมังสุมา
ฝ่าบาท
น้องทั้ง